มีคำถามค่ะ
ครับ
ถ้าอยากเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที ต้องทำไงคะ
อยากเป็น เอ็ม ดี อาร์ ทีก็ทำเหมือนพี่นี่แหละ
ใช่ ทำไงบ้าง
ก็คือทำอย่างสม่ำเสมอครับ มีวินัยครับ แล้วก็ทำทันทีครับ
อืม
อยากทำคลิปก็ทำเนาะให้ความรู้กับคน
อ่ะ
อยากทำใน way ไหนก็ทำอยากคุยกับลูกค้า
อืม
อยากนำเสนอแผนประกันกับใครตามที่เราตั้งใจนะครับ
อืม
แล้วเราวางแผนไปแล้วนะแล้วไปทำแต่ถ้าวางแผนไปแล้วอยู่นิ่งๆ มันเรียกว่า planning นะฮะที่เขาจะชอบเรียกว่า
อืม
planning เนาะ plan แล้วไม่เกิดเป็น action เนาะเพราะฉะนั้นเมื่อ plan แล้วไป action ครับมันจะกลายเป็น action plan แล้วก็ทำตาม action plan ของเราอะครับว่าแต่ละวันเราอยากจะทำอะไร แล้วก็ลงมือทำเลยนะครับแล้วผลลัพธ์มันมี
อืม
สอง อย่างครับคือได้กับไม่ได้เนาะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผลลัพธ์เลยก็คือไม่ได้
อืม
แล้วก็ไปไม่สำเร็จให้เยอะๆครับไปไม่ได้ให้เยอะๆครับ
ไปล้มเหลวให้เยอะ
ไปล้มเหลวมาให้มากพอครับมันมันมันเป็นอาชีพที่เปิดโอกาสให้เราล้มเหลวโดยที่เราไม่ต้องรู้สึกอะไรเนาะให้เราฝึกฝน
อ๋อ อืม
ความล้มเหลวให้ชินแล้วเมื่อเราล้มเหลวจนชินนะครับมันจะก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน
อ
อืม
ื
เอ็ม ดี อาร์ ทีก็อยู่ไม่ไกลหรอกครับ
ม ค่ะ
อืมโอเคไหม
โอเคโอเค
ปีนี้นะไอริน เอ็ม ดี อาร์ ที
ได้ค่ะ
ต่อท้ายนะครับโอเค
เอ็ม ดี อาร์ ทีปี
ไป
สองพันยี่สิบหกใช่ไหม
โอเคตบมือ
เย้